ครับสวัสดีครับ วันนี้ บิน F สิบหก
แต่เหลือไม่เยอะนะครับ
Orange Lion ครับ โดยสามัญชน สาธิตการขึ้นลงแบบสวยงามครับ วันนี้บรรยากาศน่าบินเหลือเกินครับ ลมไม่แรง แดดไม่ร้อน กำลังดีครับ แท็กซี่เลยครับ แท็กซี่ ทาบรันเวย์ครับ อ่า ไกลไปสักหน่อยครับ แต่ไม่เป็นไร พอเห็นครับ อ๋อ ไปแล้วครับ ไปแล้ว นี่แบบนี้เลยครับ เนี่ยสวยงามมากเลยครับ ขึ้นไปแบบสวยงามจริงๆครับ มันมืดหน่อยนะครับ เมฆฝนกำลังมาครับ โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ แบงค์อย่างสวยงามเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ภาพรันเวย์เลยครับ นี่ โอ้ย ต่อครับ ต่อครับ เออ เห็นไหม นี่ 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 วนเลยครับ วนแล้ว โอ้ เอฟ พี วี ก็มีครับ เอฟ พี วี เห็นเลยครับ นี่ น่า เห็นไหมครับ เห็นไหม สวยงามมากเลยครับ เออ นี่ครับ Orange Lion หลายร้อยปีประเทศไทยครับ โดยสามัญชน คนเดินดินบังกาดเรานี่แหละครับ โอเคครับผม
รอบแรกลงพลาดนะครับ นักบินประสบการณ์น้อยนิดชั่วโมงบินต่ำนะครับ <laughs> ต้องเลยลงต้องลงใหม่ พอ